แน่ใจหรือว่า ปาฏิหาริย์ไม่มีอยู่จริง หญิงสาวยากจนคนหนึ่งขอเพียงเศรษฐีพิการให้เธอกินของเหลือ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นกลับทำให้ทั้งเมืองต้องตะลึง คำพูดธรรมดาเพียงประโยคเดียวเปลี่ยนชีวิตของชายผู้สิ้นหวังไปตลอดกาล อย่ากระพริบตาเพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยินอาจทำให้หัวใจของคุณสั่นสะเทือน ในตรอกเล็กกลางเมืองเงียบสงัด เสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสีดังก้อง กลิ่นดินเปียกผสมกลิ่นสนิมลอยอยู่ในอากาศ หญิงสาวร่างผอมในเสื้อเก่าขาดเดินเท้าเปล่า เธอชื่อ แป้ง มือของเธอสั่นเล็กน้อยเมื่อถือถุงขนมปังแห้งที่เก็บมาจากข้างทาง ด้านในบ้านไม้สองชั้นที่เธอหยุดอยู่หน้า มีชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนรถเข็น เขาคือคุณภาคิน เศรษฐีหนุ่มผู้ประสบอุบัติเหตุจนขาใช้การไม่ได้ เสียงไม้กระทบพื้นเมื่อเธอเคาะประตู ใคร เสียงทุ้มต่ำดังขึ้นจากข้างใน ฉันมาขอกินของเหลือค่ะ ประตูเปิดออกช้าๆ กลิ่นยาจางๆลอยออกมา แสงไฟสีนวลสะท้อนกับล้อรถเข็นที่สะอาดจนมองเห็นเงา ภากินมองหญิงสาวจากหัวจรดเท้า เสื้อผ้าเก่าของเธอชุ่มน้ำ แต่สายตากลับแน่วแน่ไม่หวาดกลัว ของเหลือ เขาถามอย่างไม่เชื่อหูตัวเอง ค่าของเหลืออะไรก็ได้ น้ำเสียงของเธอนุ่มนวลแต่มั่นคง เธอก้าวเข้ามาในบ้าน สายตาสำรวจห้องรับแขกที่เต็มไปด้วยภาพถ่ายครอบครัว ทุกภาพมีรอยยิ้ม ยกเว้นภาพล่าสุดที่ชายหนุ่มในรถเข็นมองกล้องด้วยแววตาว่างเปล่า เขาหัวเราะเบาๆ เธอรู้ไหมคนส่วนใหญ่หนีฉันไปหมดเพราะฉันเดินไม่ได้ แป้งเงยหน้ามอง ฉันไม่ได้มาหนีค่ะ ฉันจะช่วยให้คุณเดินได้ คำพูดนั้นทำให้ภากินชะงัก เสียงฝนข้างนอกเหมือนหยุดลงในชั่วขณะ เขามองหญิงสาวตรงหน้าเหมือนมองสิ่งที่ไม่มีทางเป็นจริง เธอพูดว่าอะไรนะ เสียงของเขาเริ่มสั่น ฉันพูดว่าฉันจะช่วยให้คุณเดินได้ เธอยิ้มบางๆ แววตาของเธอไม่ใช่ของคนที่พูดล้อเล่น แต่เป็นของคนที่รู้บางอย่างที่เขาไม่รู้ ภากินจ้องเธอนิ่ง ในหัวของเขาเริ่มเต็มไปด้วยคำถาม หญิงสาวยากจนที่ขอของเหลือกิน กลับพูดคำที่เขาไม่ได้ยินจากหมอคนไหน แป้งค่อยๆเดินเข้าใกล้ ฝ่าเท้าของเธอเปื้อนโคลน แต่ทุกย่างก้าวกลับหนักแน่น คุณภาคิน ถ้าฉันกินของเหลือของคุณหนึ่งมื้อ คุณต้องให้ฉันแตะขาคุณหนึ่งครั้ง ภากินรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้น เธอเป็นใคร ทำไมเสียงพูดของเธอถึงเย็นจนทำให้เขาขนลุก เขาพยายามหัวเราะกลบความกลัว เธอจะทำอะไรเล่นไสยศาสตร์เหรอ แป้งไม่ตอบ เธอเพียงมองเขาด้วยสายตาที่นิ่งและลึกลับ เหมือนเห็นบางสิ่งในตัวเขาที่เขาเองก็ไม่เคยมองเห็น ลมหายใจของภากินเริ่มถี่ เสียงนาฬิกาแขวนผนังดัง ติ๊กติ๊ก เขาไม่รู้ว่าทำไมบรรยากาศในบ้านถึงเย็นลงอย่างฉับพลัน แป้งเดินไปหยิบจานที่เหลืออาหารอยู่ครึ่งหนึ่ง เธอนั่งลงกับพื้นกินเงียบๆ ทุกคำที่เธอเคี้ยวทำให้หัวใจภาคินเต้นแรงขึ้น เขารู้สึกเหมือนกำลังดูบางสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้น ทันทีที่เธอกินคำสุดท้าย เธอเงยหน้าขึ้น ตอนนี้ฉันขอแตะขาคุณได้ไหมคะ เสียงฟ้าร้องดังสนั่น แสงฟ้าผ่าฉายแสงขาวผ่านหน้าต่าง เธอเอื้อมมือไปอย่างช้าๆ มือของเธอเย็นจนภากินขนลุกไปทั้งตัว ปลายนิ้วสัมผัสข้อเท้าที่ไร้ความรู้สึกของเขา และในชั่ววินาทีนั้นเอง ภายในบ้านเงียบสนิท มีเพียงเสียงลมหายใจของทั้งคู่ ภากินรู้สึกได้ถึงบางสิ่ง ความรู้สึกแปลกประหลาดที่ขยับผ่านปลายเท้าเขาอย่างแผ่วเบา เขาชะงัก หัวใจเต้นแรง ราวกับมีชีวิตบางอย่างตื่นขึ้นในส่วนที่เขาเชื่อว่าตายไปแล้ว เธอทำอะไร เสียงของเขาแทบไม่ออกจากลำคอ แป้งไม่ตอบ เธอเพียงหลับตามือยังแตะอยู่ตรงเดิม ใบหน้าของเธอนิ่งสงบแต่แฝงบางสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ ภากินรู้สึกถึงความอุ่น มันค่อยๆแผ่ขึ้นจากข้อเท้า ลามไปยังกล้ามเนื้อน่อง แล้วไหลเข้าสู่หัวใจอย่างช้าๆ เขาก้มมอง นิ้วเท้าของเขา ขยับเล็กน้อย เป็นไปไม่ได้ เขาพูดเบาๆ น้ำตาเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัว ความตกใจและความหวังตีกันจนแทบหายใจไม่ทัน แป้งลืมตาขึ้น เธอมองเขาด้วยสายตาอ่อนโยน อย่าพูดคำว่ามันเป็นไปไม่ได้ค่ะ เธอพูดเบาแต่ชัด ทุกอย่างเป็นไปได้ถ้าใจคุณยังไม่ปิด ภาคินพยายามขยับอีกครั้ง และครั้งนี้เขารู้สึกได้ชัด กล้ามเนื้อที่ไม่เคยตอบสนองเริ่มสั่นเบาๆ เหมือนกำลังจดจำวิธีเดินอีกครั้ง เขามองหญิงสาวตรงหน้า ในหัวเต็มไปด้วยคำถาม เธอเป็นใครกันแน่ แป้งยิ้มจางๆ ฉันแค่คนจนที่เชื่อในสิ่งที่คนรวยลืมไป เสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง ม่านบางสั่นไหว กลิ่นฝนยังคงลอยอบอวน แต่ในห้องนั้นมีเพียงแสงอุ่นที่มองไม่เห็น ภาคินพยายามจะถามอีก แต่ก่อนที่คำจะหลุดออกจากปาก หญิงสาวลุกขึ้นช้าๆ ก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว แล้วพูดเบาๆว่า คืนนี้คุณจะฝันเห็นคำตอบค่ะ เขาจ้องเธอในความเงียบ และทันทีที่เขากระพริบตา ร่างของเธอหายไปจากที่เดิม เหลือเพียงกลิ่นดินและกลิ่นฝนที่ติดอยู่ในอากาศ ภากินหอบเบาๆมือสั่น เขามองไปที่ขาตัวเอง นิ้วเท้าขยับอีกครั้ง นี่มันเกิดขึ้นได้อย่างไร เสียงนาฬิกายังคงเดิน แต่เวลาสำหรับเขาเหมือนหยุดนิ่ง ทุกอย่างรอบตัวเงียบ ยกเว้นเสียงหัวใจที่เต้นแรงกว่าครั้งใด เขานั่งนิ่งอยู่นาน ความจริงและความฝันเริ่มปนกัน และในขณะที่เขากำลังคิดว่า บางทีสิ่งที่เกิดขึ้นอาจเป็นเพียงภาพลวงตา ประตูไม้ที่ปิดอยู่ก็ส่งเสียงดัง แอด เหมือนมีใครบางคนเปิดเข้ามาอีกครั้ง ภากินหันขวับไปทางประตู หัวใจเขาเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก แสงไฟสั่นไหวเล็กน้อยเหมือนถูกลมกระทบ แต่ในห้องไม่มีลมเลยแม้แต่นิดเดียว เขาจ้องไปที่ช่องว่างของประตู เงาร่างบางๆปรากฏขึ้นใต้กรอบแสง ไม่ใช่แป้ง แต่เป็นหญิงวัยกลางคนในชุดพยาบาลสีขาว คุณภาคินเป็นอะไรหรือเปล่าคะ เสียงของเธอสั่นนิดๆ ได้ยินเสียงคุณพูดอยู่คนเดียวตั้งนาน เขากระพริบตา มองรอบห้องอีกครั้ง ไม่มีรอยเปื้อนโคลนบนพื้น ไม่มีจานอาหาร ไม่มีร่องรอยของหญิงสาวที่เพิ่งหายไปเมื่อครู่ เมื่อกี้เธออยู่ตรงนี้ เขาพูดเบาๆ หญิงสาวคนนั้นเธอกินของเหลือแล้วเธอแตะขาฉัน พยาบาลขมวดคิ้ว หญิงสาว วันนี้ไม่มีใครมาหานะคะ ภากินนิ่งงัน เขามองขาของตัวเอง นิ้วเท้ายังขยับอยู่จริงๆ มันไม่ใช่ความฝันแน่ๆ ผมรู้สึกได้ เขากระซิบ รู้สึกถึงความอุ่นความจริง พยาบาลมองเขาอย่างไม่เข้าใจ เธอยื่นมือมาจับแขนเขาเบาๆ คุณอาจฝันไปค่ะร่างกายอาจตอบสนองชั่วขณะจากการกระตุ้นประสาท แต่ภากินไม่เชื่อ เขาส่ายหน้า มันไม่ใช่เรื่องหมออธิบายได้ เขาหันกลับไปมองหน้าต่าง ฝนหยุดตกแล้ว แสงจันทร์ลอดเข้ามาทาบบนพื้นห้องเป็นแถวยาว ในเงาแสงนั้น เขาเห็นรอยเท้าขนาดเล็กหนึ่งคู่ เปียกน้ำฝนและค่อยๆจางลงไปต่อหน้าต่อตา ภากินกลืนน้ำลาย ลมหายใจสะดุด คุณเห็นไหม เขาถามพยาบาลเสียงเบา เธอหันไปมอง แต่ไม่มีอะไร เพียงพื้นสะอาดว่างเปล่า เธอยิ้มแผ่วๆ บางทีคุณอาจคิดถึงใครบางคนมากเกินไป พากินไม่ตอบ เขายังคงมองพื้นอยู่อย่างนั้น ภาพรอยเท้าที่จางหายติดอยู่ในหัวไม่ยอมเลือน เขายกมือลูบขาของตัวเองอีกครั้ง ความรู้สึกอุ่นยังอยู่ และในหัวเขา เสียงของหญิงสาวยังดังชัดเจน อย่าปิดใจของคุณ พากินนั่งเงียบในความมืด นาฬิกาบนผนังเดินต่อไปอย่างช้าๆ แต่ในใจของเขา บางอย่างเริ่มขยับอีกครั้ง ความกลัวผสมความศรัทธา ความสงสัยผสมความหวัง และกลางคืนที่เงียบงันนั้น เขาได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆจากนอกบ้าน เสียงเหมือนใครบางคน เดินได้จริงๆ พากินเงี่ยหูฟัง เสียงฝีเท้านั้นค่อยๆชัดขึ้น ดังใกล้เข้ามาทีละก้าว พื้นไม้ใต้บ้านส่งเสียงเอียดอาดตามแรงน้ำหนักที่เหยียบลง เขาหยุดหายใจ ในอกเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความกลัวผสมกัน พยาบาลที่ยืนอยู่ข้างๆขมวดคิ้ว เสียงอะไรคะ เธอกระซิบเบาๆ พากินไม่ตอบ เขาเพียงยกนิ้วขึ้นแนบปาก สายตาจ้องไปที่ประตูบ้านที่ยังเปิดแง้มไว้ เงาเคลื่อนไหวช้าๆนอกกรอบประตู ร่างหนึ่งปรากฏขึ้นใต้แสงจันทร์ แสงสีเงินทาบบนเส้นผมของเธอ และในวินาทีนั้น หัวใจของพากินหยุดเต้นอีกครั้ง คือ แป้ง เธอยืนอยู่ตรงนั้น ในชุดเดิมที่เปียกฝนจนแนบเนื้อ แต่ครั้งนี้ ใบหน้าของเธอดูเปลี่ยนไป ไม่ใช่ความเหนื่อยล้าเหมือนก่อน กลับดูสงบสว่าง เหมือนคนที่ไม่อยู่ในโลกเดียวกันแล้ว พยาบาลอ้าปากค้าง คุณภาคิน เธอคือใคร พากินเอื้อมมือไป เธอกลับมา เขาพูดเสียงสั่น แป้งยิ้มบางๆ ก้าวเข้ามาในห้องโดยไม่มีเสียงฝีเท้าเลยแม้แต่น้อย เธอมองพยาบาลด้วยแววตาอ่อนโยน ไม่ต้องกลัวค่ะฉันมาแค่ชั่วคราว พาคินพยายามจะถาม แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ เขาเห็นเธอค่อยๆเอื้อมมือมาสัมผัสโต๊ะไม้ ปลายนิ้วของเธอแตะเบาๆแล้วแสงจางๆก็ส่องออกมา คุณภาคิน เธอพูดช้าๆราวกับกลัวเขาจะฟังไม่เข้าใจ ฉันเคยอยู่ในที่แบบคุณมาก่อน เคยนั่งอยู่ในความเงียบที่ไม่มีใครได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง น้ำเสียงของเธอสั่นแต่มั่นคง จนวันหนึ่งมีคนให้ของเหลือฉันกิน คนคนนั้นไม่ได้รังเกียจฉันเขาแค่ให้ด้วยใจ เธอยิ้ม และวันนั้นฉันได้รู้ว่าความเมตตาเพียงนิดเดียวสามารถปลุกสิ่งตายให้กลับมามีชีวิตได้ พากินมองเธอด้วยสายตาเต็มไปด้วยคำถาม เธอหมายความว่า ใช่ค่ะ ฉันตายไปแล้วในวันนั้น แต่ความเมตตาของคนแปลกหน้าทำให้ฉันไม่จากไปไกล เสียงลมพัดเข้ามาในห้อง ม่านปลิวไหว กลิ่นฝนเจือจางลงเหลือเพียงกลิ่นหอมของดอกมะลิ ฉันไม่ได้มาเพื่อให้คุณกลัว เธอพูดต่อ แต่เพื่อให้คุณจำไว้ว่าการให้ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แค่แบ่งปันด้วยใจมันก็มีพลังมากพอที่จะรักษาได้ทุกอย่าง พากินน้ำตาคลอ แล้วทำไมถึงเป็นฉัน แป้งยิ้มอีกครั้ง เพราะคุณลืมไปแล้วว่าครั้งหนึ่งคุณก็เคยเป็นคนให้ เขานิ่งงัน ภาพในอดีตแวบกลับมาในหัว เด็กหญิงขอทานคนหนึ่งยืนหน้าร้านอาหารของเขาเมื่อหลายปีก่อน เขาเคยยื่นข้าวกล่องให้เธอโดยไม่คิดอะไร วันนั้นคือวันฝนตกเหมือนคืนนี้ แป้งมองเขาด้วยแววตาเศร้าแต่สงบ คุณให้ชีวิตฉันวันนั้น วันนี้ฉันแค่คืนให้คุณบ้าง เธอก้าวถอยหลัง ร่างของเธอเริ่มจางลงในแสงจันทร์ พาคินยื่นมือออกไป อย่าไป แต่เธอส่ายหน้าเบาๆ คุณเดินได้แล้วค่ะ ต่อจากนี้ต้องเดินด้วยใจของคุณเอง แสงสีขาวค่อยๆกลืนร่างของเธอไปจนหมด เหลือเพียงความเงียบและกลิ่นดอกมะลิในอากาศ พากินมองไปที่ขาของตัวเอง มือสั่นขณะพยายามขยับ แล้วเขายืนขึ้น ครั้งแรกในรอบหลายปี น้ำตาไหลอาบแก้ม หัวใจเต้นแรงด้วยความรู้สึกที่ไม่มีคำอธิบาย และในความเงียบของค่ำคืนนั้น เสียงฝีเท้าเบาๆของเขาก้องอยู่ทั่วบ้าน แทนที่เสียงรถเข็นที่เคยเป็นเพื่อนของเขามาตลอด พาคินยืนอยู่กลางห้อง ขาที่ยืนได้ด้วยตัวเองยังสั่นเล็กน้อย เขามองรอบตัวเหมือนไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น แต่ทุกสัมผัสทุกเสียงทุกลมหายใจบอกเขาว่านี่คือความจริง พยาบาลยกมือขึ้นปิดปากด้วยความตกตะลึง คุณคุณลุกได้จริงๆ น้ำเสียงของเธอสั่นทั้งกลัวทั้งตื่นเต้น พาคินพยายามก้าว หนึ่งก้าว สองก้าว พื้นไม้ส่งเสียงดังเบาๆใต้ฝ่าเท้าที่เขาไม่ได้รู้สึกมานานหลายปี เขาหันมามองเธอ รอยยิ้มแรกในรอบหลายปีค่อยๆปรากฏบนใบหน้า ผมไม่ฝัน ผมทำได้จริงๆ น้ำตาไหลลงจากดวงตาทั้งสองข้าง อบอุ่นและเต็มไปด้วยความขอบคุณที่ไม่อาจอธิบายได้ แต่ในขณะเดียวกันใจของเขาก็เต็มไปด้วยคำถาม หญิงสาวคนนั้นเธอคืออะไรกันแน่ วันต่อมา พากินเดินออกจากบ้านหลังเดิม แสงแดดเช้าอ่อนๆส่องกระทบผิว เสียงนกเสียงลมกลับมาชัดเจนเหมือนโลกเพิ่งเริ่มต้นใหม่ เขาเดินไปที่ตรอกเล็กๆที่เคยเห็นแป้งครั้งแรก พื้นยังเปียกน้ำจากฝนเมื่อคืน กลิ่นดินผสมกลิ่นใบไม้สดใหม่ลอยอยู่ในอากาศ เขาเดินช้าๆมองไปรอบๆ ไม่มีใคร มีเพียงกระดาษเก่าที่ปลิวอยู่ข้างทาง เขาก้มลงเก็บอย่างระมัดระวัง บนกระดาษมีตัวอักษรจางๆเขียนด้วยดินสอ อย่าลืมให้แค่เพราะไม่มีใครเห็น ภาคินนิ่ง เขากำกระดาษแน่น หัวใจเต้นช้าและหนัก เหมือนคำคำนั้นปลุกบางสิ่งในตัวเขาอีกครั้ง เขาเดินต่อไปเรื่อยๆ จนถึงลานวัดเก่าใกล้ตลาด ตรงนั้นมีรูปถ่ายเก่าติดไว้บนบอร์ดไม้ เป็นภาพของหญิงสาวคนหนึ่ง ใบหน้าเปื้อนรอยยิ้ม ผมเปียยาวและแววตาอบอุ่น ใต้ภาพมีข้อความเล็กๆว่า แป้งผู้จากไปในคืนฝนตกเมื่อเจ็ดปีก่อน ภาคินยืนนิ่ง หัวใจเหมือนหยุดเต้น แสงแดดที่เคยอบอุ่นกลับกลายเป็นเย็นวูบในชั่วขณะ เขายกมือแตะรูปช้าๆ รอยยิ้มของหญิงสาวในภาพเหมือนมองตอบเขาอยู่ เจ็ดปี เขาพึมพำ คืนนี้ฝนก็ตก ภาพเหตุการณ์ในคืนที่ผ่านมาแล่นกลับเข้ามาในหัว ทุกคำพูดของเธอทุกสายตาทุกสัมผัส มันไม่ใช่ความฝันเลยแม้แต่น้อย เขาคุกเข่าลงตรงหน้ารูป สายลมพัดเบาๆ กลีบดอกมะลิที่วางอยู่ตรงฐานกรอบรูปปลิววนอยู่รอบตัวเขา กลิ่นหอมอ่อนๆลอยเข้าจมูกเหมือนในคืนนั้น ภาคินยิ้ม ขอบคุณนะแป้ง เธอไม่เพียงช่วยให้ฉันเดินได้ แต่ช่วยให้ฉันกลับมามีหัวใจอีกครั้ง เขาลุกขึ้น สายตาแน่วแน่ขึ้นกว่าที่เคย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาภาคินใช้ชีวิตใหม่ เขาเปิดมูลนิธิเล็กๆเพื่อช่วยคนพิการและคนยากไร้ เขาเรียกมันว่าบ้านของแป้ง ทุกครั้งที่มีคนถามว่าทำไมถึงตั้งชื่อนั้น เขาจะยิ้ม มองออกไปนอกหน้าต่าง แล้วพูดเบาๆว่า เพราะฉันเชื่อว่าเธอยังอยู่ ลมพัดผ่านเบาๆ กลิ่นมะลิแตะปลายจมูกอีกครั้ง และในแสงแดดที่ลอดผ่านใบไม้ ภากินเหมือนเห็นเงาร่างของหญิงสาวเดินผ่านไปช้าๆ พร้อมเสียงหัวเราะแผ่วเบาที่อบอุ่นเหมือนฝนแรกของปี หลายปีผ่านไป เวลาหมุนไปอย่างเงียบงัน บ้านของแป้งกลายเป็นสถานที่อบอุ่นสำหรับผู้คนที่หลงทางในชีวิต เสียงหัวเราะของเด็กๆดังทั่วลาน เสียงล้อรถเข็นหมุนไปตามพื้นเรียบ เสียงฝีเท้าคนที่เพิ่งได้เดินอีกครั้ง บรรยากาศเต็มไปด้วยความหวัง ภากินในวัยที่ผมเริ่มมีสีขาวบางเส้น ยืนมองภาพเหล่านั้นด้วยรอยยิ้ม ในดวงตายังมีแววเศร้าลึกๆที่ไม่เคยจาง แต่แฝงไว้ด้วยแสงแห่งศรัทธา เช้าวันหนึ่ง ฝนโปรยบางเบาเหมือนคืนที่เปลี่ยนชีวิตเขา กลิ่นดินชื้นทำให้หัวใจภาคินหวนกลับไปคิดถึงชื่อหนึ่ง แป้ง เสียงเด็กหญิงร้องเรียกดังขึ้นจากมุมสนาม คุณลุงคะ ช่วยผมหน่อยค่ะ ภากินรีบหันไป เห็นเด็กหญิงตัวเล็กๆอายุราวเจ็ดขวบ ผมยาวเปียหนึ่งข้าง กำลังพยายามประคองลูกนกที่ตกจากรัง เขารีบเดินเข้าไปช่วย ไม่ต้องกลัวนะหนูจับเบาๆเขาบอกอย่างอ่อนโยน เด็กหญิงยิ้ม หนูไม่กลัวค่ะหนูอยากให้มันกลับไปบินอีกครั้ง รอยยิ้มของเธอทำให้พากินชะงัก ดวงตาของเธอ แววเดียวกับแป้งไม่มีผิด หัวใจของเขาเต้นแรง เขานั่งลงมองหน้าเธอใกล้ๆหนูชื่ออะไรจ๊ะ เด็กหญิงยิ้มกว้าง หนูชื่อแป้งค่ะ เสียงฝนที่โปรยเบาๆกลับหนักขึ้นในทันที กลิ่นดอกมะลิลอยมาตามลม พากินนิ่งไปชั่วขณะ เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ใครบอกให้หนูชื่อแป้งเหรอ เขาถามเสียงแผ่ว เด็กหญิงมองขึ้นไปบนท้องฟ้า แม่บอกว่ามีคนใจดีเคยช่วยแม่ไว้ แม่อยากให้หนูมีชื่อเหมือนคนคนนั้นค่ะ พากินรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบแน่น เขามองเด็กหญิงตรงหน้า ยิ่งมองยิ่งเหมือนคนที่เขาไม่มีวันลืม เขายื่นมือไปแตะหัวไหล่เธอเบาๆแป้งหนูเชื่อในปาฏิหาริย์ไหม เด็กหญิงหัวเราะใสๆเชื่อสิคะถ้าเราเชื่อจริงๆทุกอย่างก็เกิดขึ้นได้ คำพูดนั้นเหมือนสะท้อนมาจากอดีต เสียงแบบเดียวกัน ถ้อยคำแบบเดียวกัน รอยยิ้มที่เหมือนกันทุกประการ พาคินกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า เม็ดฝนตกกระทบใบหน้าแต่เขากลับยิ้ม ขอบคุณนะแป้ง เขาพึมพำเบาๆราวกับพูดกับใครบางคนที่มองลงมาจากที่ไกลแสนไกล เด็กหญิงยื่นมือจับมือเขาไว้ คุณลุงไม่ต้องร้องให้นะคะ หนูอยู่ตรงนี้แล้ว เสียงหัวเราะใสของเธอดังก้องในอากาศ และในเสี้ยววินาทีนั้น พากินเหมือนเห็นเงาของหญิงสาวในชุดเก่าที่เปียกฝน ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ยิ้มอ่อนๆให้เขาอีกครั้ง แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านเมฆฝน ทาบลงบนภาพนั้นจนทุกอย่างดูเหมือนความฝัน แต่พากินรู้ดีในใจ ว่าไม่ใช่ฝันเลย เพราะบางครั้ง ความเมตตาเพียงครั้งเดียว อาจเชื่อมโยงวิญญาณสองดวงไว้ด้วยสายใยที่ไม่มีวันขาด และในวันฝนตกวันนั้น เสียงหัวเราะของเด็กหญิงชื่อแป้ง คือคำตอบสุดท้ายของปาฏิหาริย์ที่เขารอมาแสนนาน หลายปีหลังจากวันนั้น เสียงหัวเราะของเด็กหญิงชื่อแป้ง ยังคงก้องอยู่ในลานกว้างของบ้านของแป้ง สถานที่ที่เริ่มจากปาฏิหาริย์และเติบโตด้วยหัวใจของผู้ให้ พากินในวัยชรา ผมขาวเกือบทั้งศีรษะ แต่สายตายังคงอ่อนโยนเหมือนเดิม เขานั่งอยู่บนม้านั่งไม้ใต้ต้นพิกุล มองเด็กๆวิ่งเล่นอย่างมีความสุข ทุกครั้งที่เขาเห็นเด็กหญิงชื่อแป้ง หัวใจของเขาอบอุ่นอย่างประหลาด เด็กคนนี้ไม่เหมือนใคร เธอมีความสงบในดวงตา มีแววเข้าใจในสิ่งที่เด็กในวัยเดียวกันไม่อาจเข้าใจได้ บางครั้ง ภาคินเห็นเธอพูดกับอากาศ ยิ้มให้กับที่ว่างเปล่า และทุกครั้งนั้น กลิ่นดอกมะลิจะลอยอวนรอบตัวเธออย่างอ่อนโยน วันหนึ่ง ภาคินนั่งเงียบอยู่ในห้องทำงาน บนโต๊ะมีรูปถ่ายของหญิงสาวในคืนฝนตก รูปถ่ายเก่าใบเดิมที่เขาเก็บไว้มาตลอด และมีดอกมะลิแห้งวางอยู่ข้างๆ เสียงฝนเริ่มตกอีกครั้ง สายฝนเม็ดเล็กๆกระทบหน้าต่าง เขาหลับตา ปล่อยให้เสียงนั้นพาเขากลับไปในคืนแรกที่เธอแตะขาของเขา ประตูห้องถูกเปิดออก เสียงฝีเท้าเบาๆเดินเข้ามา คุณลุงพากินหนูเอานมมาให้ข้า เสียงใสของเด็กหญิงทำให้เขายิ้ม ขอบใจนะแป้ง เธอวางแก้วนมไว้บนโต๊ะ แล้วหันไปมองรูปถ่ายบนผนัง ผู้หญิงคนนี้สวยจังค่ะ เธอชื่ออะไรเหรอคะ ภากินมองเธอ รอยยิ้มของเธอเหมือนรอยยิ้มในรูปไม่มีผิด เธอชื่อแป้งเหมือนหนูเลย เด็กหญิงหัวเราะเบาๆ หนูชอบชื่อนี้มากค่ะมันฟังดูอ่อนโยน ภากินพยักหน้า ใช่อ่อนโยนและเข้มแข็งในเวลาเดียวกัน เด็กหญิงมองออกไปนอกหน้าต่าง ฝนยังคงตก เธอพูดเสียงเบา คุณลุงครับเวลาฝนตกหนูรู้สึกเหมือนมีใครบางคนอยู่ใกล้ๆหนูเลย ภากินหันมอง หัวใจของเขาเต้นแรงอีกครั้ง หนูเห็นใครหรือเปล่า เขาถามเสียงแผ่ว เด็กหญิงยิ้ม ไม่เห็นค่ะแต่หนูได้ยินเสียง เสียงที่บอกว่าหนูต้องดูแลคุณลุงให้ดี ภาคินนิ่ง แววตาเริ่มพร่า เขายื่นมือไปลูบศีรษะเธออย่างแผ่วเบา เธอยังอยู่สินะ เขาพึมพำ เด็กหญิงมองเขา คุณลุงพูดอะไรเหรอคะ ภาคินยิ้ม เปล่าหรอกจ้าลุงแค่คิดถึงใครบางคน เสียงฝนข้างนอกยังไม่หยุด กลิ่นมะลิเริ่มลอยอบอวลทั่วห้อง เด็กหญิงหัวเราะเบาๆ คุณลุงคะกลิ่นนี้หอมจังเลย ภากินเงยหน้าขึ้น เขาเห็นกลีบดอกมะลิสีขาวร่วงลงมาจากช่องหน้าต่าง ตกอยู่ตรงระหว่างเขากับเด็กหญิง ลอยช้าๆเหมือนกำลังเต้นรำกลางอากาศ เขาหลับตา น้ำตาเอ่ออีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะเศร้า เป็นเพราะหัวใจเต็มไปด้วยความสงบ เขารู้แล้ว บางสิ่งไม่เคยหายไปจากโลกนี้จริงๆ มันเพียงแค่เปลี่ยนรูป จากมือที่แตะขาเขาในคืนฝนตก มาเป็นเสียงหัวเราะของเด็กหญิงในเช้าวันใหม่ ภากินลืมตา รอยยิ้มของเด็กหญิงชื่อ แป้ง สะท้อนในแสงหน้าต่าง เหมือนแสงแห่งชีวิตที่ไม่เคยดับ และในขณะนั้นเอง เขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาในใจ เสียงของเธอ ฉันอยู่ตรงนี้เสมอ ค่ำคืนนั้น ท้องฟ้าเหนือ บ้านของแป้ง สว่างไสวด้วยแสงดาว ลมพัดแผ่วเบาผ่านกลีบดอกมะลิที่ร่วงหล่นอยู่บนพื้น พากินนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้เก่า เด็กหญิงแป้งนั่งข้างๆถือหนังสือเล่มหนึ่งที่เธออ่านให้เขาฟังทุกคืน เสียงของเธอนุ่มนวล อบอุ่นเหมือนเสียงของผู้หญิงคนนั้นในความทรงจำ และเมื่อเธออ่านจบ พากินหันไปมองดวงตาของเธอ สายตาที่เต็มไปด้วยแสงแห่งชีวิต แป้ง หนูรู้ไหมลุงไม่กลัวอะไรอีกแล้ว เขาพูดเบาๆราวกับจะฝากถ้อยคำสุดท้ายไว้กับสายลม เด็กหญิงยิ้ม หนูรู้ค่ะเพราะคนที่เรารักเขาไม่เคยจากเราไปไหนจริงๆ คำพูดนั้นทำให้พากินหลับตา รอยยิ้มอ่อนโยนผุดขึ้นบนใบหน้า ในวินาทีนั้นเขารู้สึกถึงมืออุ่นที่แตะลงบนบ่าของเขาอีกครั้ง กลิ่นมะลิหอมลอยวนรอบตัว เขาหายใจเข้าอย่างสงบ เหมือนได้กลับไปในคืนฝนตกคืนนั้น คืนที่ชีวิตเริ่มต้นใหม่ รุ่งเช้า เด็กหญิงแป้งตื่นขึ้นมาเรียกคุณลุงของเธอ แต่สิ่งที่เธอพบคือรอยยิ้มสงบของชายชรา พร้อมดอกมะลิขาวที่วางอยู่บนหน้าอก เธอไม่ร้องไห้ เพียงแค่มองออกไปนอกหน้าต่าง ฝนตกเบาๆอีกครั้ง กลีบดอกมะลิปลิวเข้ามาในห้อง และเธอได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ขอบใจนะที่ทำให้ฉันเดินได้อีกครั้ง เด็กหญิงยิ้ม น้ำตาไหลอย่างเงียบงัน เธอรู้ว่าปาฏิหาริย์ไม่เคยหายไป มันเพียงเปลี่ยนรูปเป็นความรักที่คงอยู่ตลอดกาลสมุนไพร จบบริบูรณ์ เรื่องราวของหญิงสาวผู้ให้แม้เพียงเศษอาหาร แต่ได้รับคืนเป็นหัวใจที่เดินได้อีกครั้ง เพราะบางครั้งของเหลือจากใจบริสุทธิ์ อาจกลายเป็นของขวัญจากสวรรค์ที่ไม่มีวันสิ้นสุด